สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จัก พืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าต้นน้ำนมราชสีห์ค่ะ นี่คือลักษณะของต้นน้ำนมราชสีห์นะคะ ซึ่งพืชสมุนไพรชนิดนี้เมื่อหลายปีก่อนนั้นก็มีกระแสมาแรงมากเลยว่าสามารถช่วยบรรเทาหรือรักษาโรคน้ำในหูไม่เท่ากันได้นะคะ ต้นเนี้ยถ้าเราหักกิ่งหักต้นเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะมียางสีขาว นะคะขุ่นนะเหมือนน้ำนมเลยค่ะ จึงชื่อว่าต้นน้ำนมราชสีห์นะคะ ที่ต้นเนี้ยเขาบอกว่าสามารถรักษาโรคน้ำในหูไม่เท่ากันได้นะคะ เราก็มาทำความรู้จักโรคน้ำในหูไม่เท่ากันก่อนว่าเป็นยังไงนะคะโรคน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย เป็นโรค ที่มีความผิดปกติของหูชั้นในเกิดจากความผิดปกติของการไหลเวียนของน้ำในหูทำให้น้ำในหูชั้นในเนี่ยมากกว่าปกติผลให้การทำงานของเซลล์ประสาทที่ควบคุมการทรงตัวและการได้ยินทำงานผิดปกติ ผู้ป่วยเนี่ย ก็ จะมีอาการ หูอื้อ หูอื้อมีอาการ ปวดหู มีเสียงในหูมีอาการเวียนศีรษะหรือบางที เป็นมากก็บ้านหมุนนะคะซึ่ง มีบางครั้งก็มีอาการคลื่นไส้ คลื่นไส้อาเจียนอย่างเงี้ยนะคะก็ อาการก็จะเป็นเป็นหายหายซึ่ง ที่มีอาการแบบนี้ก็คือ โรค น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำงานได้กิจวัตรประจำวันเราก็ไม่สามารถทำได้ปกติเพราะเราเสียการทรงตัวบ้านหมุน อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ ต้อง ไปพบแพทย์หรือทำการรักษานะคะแล้วก็โรคเนี้ยปัจจุบันเป็นกันเยอะนะคะ นี่ก็คือต้นนมราชสีห์เหมือนกันค่ะอันนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกหรืออะไรนะคะเป็น ตะกร้า ผักที่เคยปลูกเอาไว้แล้วก็เลิกปลูกแล้วต้นนมราชสีห์ก็มาขึ้นนะคะเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยเราไม่ต้องปลูกหรอกค่ะ ตรงไหนก็มีเพียงแต่ว่าให้รู้จักนะคะว่าลักษณะของเอ่อต้นนมราชสีห์จะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือ นี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนมราชสีห์ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็น เป็นดอกนะคะ ดอกยังไม่แก่เท่าไหร่ ถ้าดอกแก่นะแล้วปลิวมันก็จะร่วงไปทั่วละค่ะ นี่คือใบ ทีนี้เวลาที่เราเด็ดเนี่ย ต้นมันนะก็จะมีนมขาวๆแบบเนี้ยนะคะ ก็จะมียางเป็นนมขาวๆเงี้ย เอ่อ จึงเรียกว่า เอ่อ นมราชสีห์นะคะ ก็จะเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ใช้รักษา โรค ต่างๆมากมาย ในหลายๆประเทศก็ใช้ต้นนมราชสีห์เนี่ยเป็นยาสมุนไพรนะคะ ในเมืองไทยเราก็ใช้ต้นนมราชสีห์เนี่ย รักษาโรคทั่วไปเหมือนกันนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยดิฉันจะพูดถึงเรื่องของ เอ่อต้นนมราชสีห์ซึ่งในหลายๆปีก่อนเนี่ยนะคะ ก็ได้มีกระแส ของการใช้ต้นนมราชสีห์ ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรเนี่ยเอาไปรักษา โรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ ดิฉันก็สนใจต้นนี้เหมือนกันค่ะ ต้นนมราชสีห์เนี่ยดิฉันสนใจให้ความสนใจมากๆต้องขอบอกว่าที่ดิฉันสนใจต้นนมราชสีห์เนี่ยก็เพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็น โรคน้ำดิฉันเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งก็จะมีอาการบ้านหมุนหูอื้อ มีอาการคลื่นไส้นะคะ มีอาการเวียนศีรษะ หูอื้อ ปวดหู แล้วก็บางครั้งก็มีเสียงในหูเวียนศีรษะเป็นมากๆจนขนาดว่าทำงานไม่ได้นะคะ ทีนี้พอเอ่อ เสียการทรงตัวด้วย พอยืนแล้วบ้านก็หมุนจนดิฉันทำงานไม่ได้ เอ่อก็ฝืนค่ะ ฝืนตัวเอง ฝืน เข้าห้องน้ำปรากฏว่าล้มในห้องน้ำต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ ล้มแล้วก็คางแตก ต้องเข้าโรงพยาบาล ทีนี้ดิฉันก็ หมอก็บอกว่า น้ำในหูไม่เท่ากันทำให้เสียการทรงตัว ก็รักษาตัวเองอยู่นานพอสมควรหลายเดือนนะคะ ทีนี้ก็มีคนแนะนำนะคะ เพื่อนบอกว่าให้ใช้นมราชสีห์เนี่ย มาตากแดดแล้วก็คั่วให้แห้ง แล้วก็พอแห้งแล้วเราก็หยิบ หยิบชาหนึ่งเนี่ยหยิบหยิบมือหนึ่งชงเหมือนใบชาเนี่ยค่ะ แล้วก็จะ ทำให้อาการน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยหายนะคะ ดิฉันก็ทำตาม นะคะทำตาม ทีนี้พอดิฉันทำตามเนี่ยอาการมันก็หายนะคะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าหายเพราะว่าตอนนั้นนะคะไม่แน่ใจว่าอาการบ้านหมุนเนี่ยหายจาก การใช้ ต้นนมราชสีห์รักษาหรือเปล่าหรือหายเพราะว่า ยาของหมอที่เราไปรักษาหรือเปล่านะคะ ทีนี้ เอ่อก็เลยไปค้นคว้างานวิจัยค่ะอันหลายๆที่ ไม่มีการวิจัยเกี่ยวกับการนำต้นนมราชสีห์ไปใช้ ในการรักษา โรคน้ำในหูไม่เท่ากันเลยนะคะไม่มีงานวิจัยว่าหรือโรคเวียนศีรษะหรือโรค บ้านหมุนหูอื้อไม่พบงานวิจัยที่เป็นแบบนี้เลยนะคะก็เลย อืมก็เลยอยากบอกเพื่อนๆว่าที่มีกระแสเนี่ยกระแสข่าวต่างๆว่าสามารถรักษาโรคน้ำในหู ไม่เท่ากันได้เนี่ย ก็อย่าเพิ่ง ใช้แต่จริงๆถ้าใช้ก็ไม่ได้ไม่ได้เกิดพิษอะไรนะภัยอะไรนะคะแต่ว่าก็ยังไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะเพราะว่าก็เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะที่แก้โรคบิดบำรุงกำลังแก้ไข้มาลาเรียแก้โรคหืดหอบ แก้แพ้อากาศแก้ไตแก้โรคผิวหนังแล้วก็ใช้ขับถ่ายพยาธิด้วยถึงเราจะใช้ต้นอันเนี้ยมาทำยามาทำเป็นทำเป็นยาทำเป็นชาจิบเนี่ยก็ไม่ได้เกิดโทษนะคะก็ยังใช้ได้แต่ว่าไม่ค้นไม่มีการค้นพบเท่านั้นเองว่าใช้โรคแก้โรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นก็ ใคร่ควรให้ดีอีกทีหนึ่งนะคะ เอ่อก็ มาพูดคุยเกี่ยวกับต้นน้ำนมราชสีห์นะคะว่า เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ เมื่อหลายปีก่อนมีกระแส แรงมากเลยนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะก็ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง นะคะ คนแก่สูงวัยก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เด็กเยาว์วัยก็ขอให้ร่ำรวยมีเงินใช้กันทุกคนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยถอนต้นให้ดูเลย นี่ราก นี่ต้นนี่ต้นนี่ใบที่ดอกดอกเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านชนิดหนึ่งเลยนะเกิดประโยชน์เลยนะคะเนี่ย ถอนต้นแล้วก็ล้างให้สะอาดตากแดดแล้วก็ไปทำชาค่ะ ดิฉันเคยกินแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่เคยกินนะคะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ